เฮียตี๋ล้อโตชลบุรี จัดโปรของแถมสิ้นปีต้อนรับลมหนาวสำหรับลูกค้าที่ทักทางเพจเพียงโชว์รูปนี้ที่เคาน์เตอร์หน้าร้านรับไปเลยค่ะ ตัวปั๊มลมแบบเดี่ยว หรือท่านใดที่มัดจำยางสี่เส้นจากทางร้านขั้นต่ำเพียง ห้าร้อย บาท รับไปเลยค่ะ แก้วเก็บน้ำอุณหภูมิ มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สี สามารถเลือกรับที่หน้าร้านได้เลย และพิเศษสำหรับลูกค้าที่มัดจำจองล้อพร้อมยางจากทางเพจขั้นต่ำเพียง หนึ่งพัน บาท รับไปเลยค่ะลำโพงสุด cute เอาไปฟังปีใหม่แบบฟินๆอาจสำหรับลูกค้าที่เข้ามาหน้าร้านเพียงเปลี่ยนยางขั้นต่ำสี่เส้น สามารถลุ้นรับของแถมเพิ่มเติมได้ค่ะ อย่างเช่นแบรนด์นิโตะโตโย สามารถลุ้นรับร่ม แก้วน้ำเก็บอุณหภูมิ กางเกง หรือกระเป๋าสวยๆแบบนี้ไปได้เลยค่ะ หรือว่าจะเป็นลูกค้าสายแคมปิ้งเพียงเปลี่ยนยางขั้นต่ำสี่เส้นเช่นกันค่ะ จะมีเป็นแบรนด์ฮันกุ๊กโยโกฮาม่า บี เอฟ Goodrich ลุ้นรับเป็นกล่องเก็บของอเนกประสงค์โต๊ะแคมปิ้งและเก้าอี้แคมปิ้งเอาไปนั่งปีใหม่แบบเก๋ๆ หรือว่าจะเป็นแบรนด์อื่นๆ อย่างเช่นดีสโตนคอนติหรือมิชลินสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถทักสอบถามทางเพจ หรือมัดจำจองทางเพจได้เลยค่ะ เข้าหน้าร้านได้ทุกสาขา จัดโปรตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ ธันวาคมนี้เท่านั้นค่ะ